เมื่อเรารวมกลุ่มเกษตรกรแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าขึ้นทะเบียนกับกองทุนฟื้นฟูยังไง รู้ไหมคะ การขึ้นทะเบียนกับกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ไม่ใช่แค่เรื่องเอกสาร แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ ทั้งการได้รับการสนับสนุนฟื้นฟูอาชีพ พัฒนาองค์ความรู้ และการแก้ไขปัญหาหนี้ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ อ้าว แล้วจะยื่นคำขอขึ้นทะเบียนองค์กรแบบไหนได้บ้างแล้วเนี่ย มามาจะบอกค่ะ หนึ่ง กลุ่มหรือคณะของเกษตรกรที่รวมตัวกันอย่างน้อย ห้าสิบ คน มีวัตถุประสงค์ร่วมกันในการประกอบเกษตรกรรม สอง นิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์ประกอบเกษตรกรรม เช่น สหกรณ์ วิสาหกิจชุมชน ต้องมีที่อยู่ของสมาชิกในจังหวัดเดียวกันด้วย ต้องเตรียมตัวแบบไหนยังไงบ้าง สำหรับกลุ่มหรือคณะของเกษตรกรต้องเตรียมตัวตามนี้เลยค่ะ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนของผู้ยื่นคำขอ สอง เอกสารที่แสดงประวัติกลุ่มและที่ตั้งของสำนักงาน สาม ระเบียบหรือข้อบังคับของกลุ่มเช่น วัตถุประสงค์ วิธีรับสมัคร สิทธิ หน้าที่ของสมาชิก สี่ รายชื่อคณะกรรมการและสมาชิก แนบสำเนาบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันมาด้วยนะคะ ห้า เอกสารที่แสดงกิจกรรมที่ทำร่วมกัน หก รายงานการประชุมและหนังสือมอบอำนาจ กรณีมอบหมายให้คนอื่นยื่นแทน มาดูสำหรับนิติบุคคลกันบ้างค่ะ เตรียมตามนี้เลย หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนของกรรมการผู้แทน สอง เอกสารที่แสดงสถานะนิติบุคคล สาม รายงานการประชุมที่มีมติให้ขึ้นทะเบียน สี่ รายชื่อกรรมการและสมาชิกพร้อมสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านจังหวัดเดียวกัน ห้า งบดุลปีล่าสุด ยื่นที่ไหนยังไงล่ะคะคุณ ยื่นแบบฟอร์มพร้อมเอกสารทั้งหมดได้ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร หรือสำนักงานสาขาจังหวัดทุกจังหวัดเลยอะจ้ะ เมื่อยื่นเอกสารครบเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วน หากไม่ครบถ้วนจะต้องแก้ไขภายใน เจ็ด วันทำการ หากครบถ้วนแล้วจะนำเสนอคณะอนุกรรมการพิจารณาให้เสร็จภายใน สามสิบ วัน สรุปสั้นๆเลยนะคะ การขึ้นทะเบียนเท่ากับมีสิทธิ์รับการสนับสนุนจากกองทุน เช่น เงินทุนในการฟื้นฟูอาชีพ และการพัฒนาองค์ความรู้ นำไปขึ้นทะเบียนหนี้เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร อย่าลืมยื่นเอกสารให้ครบและตรวจสอบรายละเอียดกับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูสาขาจังหวัดทั่วประเทศ ที่สำคัญขึ้นทะเบียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟู โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม สี่ สอง หรือเข้าไปดูข้อมูลได้ที่เพจ Facebook หรือเว็บไซต์ของกองทุนก็ได้นะคะ อย่ารอช้ารวมกลุ่มแล้วรีบไปขึ้นทะเบียนกันเลย